สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับวานนะ ก็กลับมากับ Deckprofile Vanguard นะครับ ก็ ไม่รู้ว่าหายไปนานไหมนะแต่คิดว่าส่วนน่าจะประมาณเดือนสองเดือนกับ Deckprofile Vanguard นะครับ รอบนี้ก็จะมาอยู่กับ Deckprofile พร้อมกับ deck ใหม่เลยก็คือ Aqua Force เนาะก็มันเพิ่งมี promo นะครับที่ออกมาก็ไม่ได้ใช้ในงานแข่งนะ แต่ว่าออกมาให้เออเคแล้วก็ยังรู้มี promo ใช้อยู่นะครับสำหรับ Aqua Force เป็นตัวที่เรียกได้ว่าใส่ติดได้นะครับ ยาวๆเลย นั่นก็คือนั่นของ p e r t u Extra นะครับ skill ว่าช่อง rear ครับเจ้านี่นะครับจะบวก ห้าพัน ตามช่อง rear ที่เพิ่มขึ้นเข้ามานะครับ แล้วก็ช่อง van rear ครับหนึ่งครั้ง turn อี ที นะครับ soul blast หนึ่ง rest rear สองตัวจั่วหนึ่ง มันจะเป็นหนึ่งตัวที่เรียกได้ว่าเอาไว้ใช้จั่ว แล้วก็ใช้ rest กับ rear ตัวอื่น ถ้าถามว่ามีประโยชน์ยังไงหนึ่งเลยได้มือ สองเลยถ้าเล่นกับเลวอน ถ้าสมมติว่าอยากแบบ ให้ rear นอนไวๆไม่ต้องมาเสียอะไรเยอะแยะอย่างเงี้ยไอ้เจนี่ช่วยได้เยอะเพราะว่า soul สอง rest สองไอ soul หนึ่ง rest สองจั่วหนึ่งเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้ม แต่ข้อเสียคืออย่างที่รู้กันเปลือง soul มากๆ เพราะลำพังเลวอนเล่นตอนนี้ถ้าเล่นคู่กับน้องเกรดหนึ่งคนนี้เนี่ยบอกเลยว่ากิน soul มากๆ แต่ว่าในอีกมุมนึงนะคะจะเปลี่ยนจากตัวที่ ใช้เนี่ยเป็นตัวตีที่มีพลังสูงก็ได้นะ เพราะว่าพอซีตัวนี้สมมติ rest น้องสองตัว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บใช่ไหมอ่ะแล้วบวก skill น้องสองหนึ่ง soul สองรอบ stand น้องน้องจะบวกหนึ่งหมื่น ทั้งสองตัว ก็จะให้น้องเป็นตัวตีหมื่นแปดได้ถ้ารวมกับทางด้านของเรวอนด้วย มาโดนหักอีกห้าพัน เพราะฉะนั้นอีกฝั่งอาจจะยืนเจ็ดหรือแปดพันเพราะมันตีข้ามเส้นทุกตัวแน่นอน เพราะงั้น ก็เป็นตัวที่เอาไว้ทำ combo เรียกว่าง่ายขึ้นนะ แต่ว่าทรัพยากรก็เสียเยอะขึ้น เลยนะครับ deck นี้ ก็ เริ่มกันที่เกรดสามก่อนแล้วกันนะครับ เกรดสามก็เรวอนสี่ตัวนะครับ deck นี้ใส่แค่สี่ตัว ถ้าใครติดตามเฟซส่วนตัวก็จะรู้ว่าผมเคยเล่นเกรดสาม หกใบ แต่ว่าอันนี้สามหกเจ็ดใบเออไม่หกแต่ว่าอันเนี้ยตอนแรกจัดมาเกรดสามหกใบ พอ promo เกรดสองใบใหม่มา คิดว่ายังไงซะ อาควาก็ต้องคงต้องกลับไปเล่นเกรดสามแค่สี่ใบ ได้ง่ายกว่านะครับก็เลยใส่ไปเรวอนสี่ตัวเลยสำหรับ deck นี้ แล้วก็ skill เรวอนนะครับ เอ ซี ที ช่อง van นะครับครั้ง turn rest rear กลางเราหนึ่งตัวนะครับ van ไกลฝั่งพลัง ห้าพัน จบ turn นะครับ จากนั้นเมื่อตีนะครับ ถ้ามี rear ที่นอนอยู่ ห้า ใบมากกว่านะครับ จบ turn เจ้านี่บวก หมื่นห้าพัน บวกหนึ่งได้ครับ จากนั้นก็ถ้าใน soul เรามีการ์ดเกรดสามนะครับ จะได้บวกหนึ่งขีด้วย ก็เป็นตัวตีที่พอตีออก wave ไม่ไหนก็ได้นะ แต่ว่าเรามี rear นอนห้าตัวบนสนามก็ได้บวก หมื่นห้าพัน บวกได้หนึ่งก็ตีเอาเปล่าอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน สามได้ แล้วก็สามารถที่จะบวกคีย์ได้ถ้ามีเกรดสามใน soul นั่นเอง เกรดสองนะครับ ก็อันนี้ก็จะตัวใหม่มาเนาะก็เล่นตัวใหม่ไปเลยสี่ใบนะครับ อย่าง p e r t u Exile นะครับสี่ตัวเพื่อเอามา อย่างที่บอกครับเล่นกับเรวอนได้ง่ายนะสำหรับใครที่แบบอยากเอา van เปิดรอบแรกเลยอะไรอย่างนี้ก็ เอาเอาเจ้านี่นะครับ Pursuit Assault เนี่ยไป rear guard นะ ก็ให้ rear guard นอนสองตัวตีตีนิดหน่อยแล้ว van ตีเลยก็ได้ก็ค่อนข้างง่ายขึ้นก็เลยใส่ไว้สี่ตัว แล้วก็ใส่เป็นทางด้านของ กาเลอัสนะครับสามใบก็เรียกว่าใน turn ตัวเองครับ ถ้ามี rear นอนสี่ตัวช่อง van rear นะครับ สามารถที่จะบวกห้าพันได้นะแล้วก็เมื่อ vanguard สามคุณโจมตีครับถ้าพลังตั้งต้นของอีกฝั่งไม่ได้ แตกต่างจากเดิม ก็คือถ้าตีอีกฝั่งอีกฝั่งแตกต่างจากเดิมก็จะบวกก็สามารถจ่ายหนึ่ง blast เพื่อ stand ได้ ก็สมมติว่าอีกฝั่งโดนหักจากเลวอนยังไงพลังแตกต่างจากเดิมแน่นอน หรือว่าอีกฝั่งตัว trigger นะครับพลังก็แตกต่างจากตั้งต้นเนาะเจ้ากาเลอัสก็สามารถหลบได้หนึ่งนะก็ใส่ไปสามใบหรือใครจะใส่สี่ก็ได้ก็คือหักเกรดสองตัวหนึ่งออกก็ได้จะเป็นเพอร์ทุสก็ได้แล้วแต่คนนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นคอรัลเอ็กซอลนะครับสี่ใบเนาะเพราะว่า deck ค่อนข้างที่จะใช้ soul เยอะน้องก็เลยต้องการที่จะใส่ เจ้าคอรัลเอ็กซอลมาเพื่อที่เติม soul ให้ในเงี้ย skill ว่าเมื่อตีครับถ้ามี unit นอนสี่ตัวมากกว่าบวกหมื่นห้าแล้วก็ถ้าจบ turn ตีสี่ wave มากกว่า turn นี้เข้า soul จั่วหนึ่งนั่นเอง แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นทางด้านของเจ้า อัลกอนนะอัลกอนบอกว่าช่อง van ครับเมื่อโจมตีถ้าเป็น wave สองหรือมากกว่าของ turn นี้ blast soul ครับสามารถ stand เพิ่มตัวได้ แล้วก็ช่อง rear ถ้าตี wave แรกของ turn นะครับจ่ายหนึ่ง blast stand ตัวเองได้นั่นเองนะก็เป็นตัวที่เอาไว้เป็นตัวตีนะเพราะว่า deck นี้ถ้าดูจริงๆเนี่ยใช้ dam ไม่กี่ตัวครับเพราะงั้นก็สามารถใส่ตัวใช้ dam เพื่อไป ใช้ทรัพยากรคุ้มค่าก็ได้นะครับหรือใครจะใส่เป็นอัลกอสก็ได้ไอไทดอลก็ได้แต่ว่าผมคิดว่าไทดอลไม่คุ้มเพราะว่าเรามีเพอร์ทูแล้ว เพราะงั้น soul มันจะขาดเยอะมากเพราะงั้นคิดว่าถ้า เลือกได้ว่าเพอร์ทูกับอัลกอสถ้าใครชอบ wave ใส่อัลกอสจะดีกว่าไม่ใช่อัลกอสใส่ เจ้าไทดอลดีกว่าเออไอนี่อัลกอสแต่อัลกอสนี่ใส่ได้นะครับแต่ว่าใครถอดเอา อัลกอสออกนะครับไปใส่กาแลเพิ่มอีกใหม่หนึ่งก็ได้นะครับไม่ได้มีอะไรนะผมคิดว่าใส่สีไว้หาได้ง่ายกว่านะ เพราะว่าผมพวกไลฟ์สไตล์ที่ว่าเอา van เปิดสุดท้ายไอ้ van เป็นตัวปิดนะครับไม่ค่อยมีไลฟ์สไตล์ที่เพิ่มรอบ wave หลังจากที่ van ตีเสร็จเนาะเพราะงั้นก็จะเป็น deck all in van ถ้าไม่โดน พี จี ก็คือวัด van ไปเลยนั่นเอง เกรดหนึ่งนะครับใส่เป็น เนซิล่านะครับสี่ใบน้องบอกว่าเมื่อถูก นอนจากความสามารถโดยกราฟความสามารถของเรานะครับ สามารถที่จะจ่าย soul blast ครับ stand ตัวน้องได้เนาะแล้วก็บวกหมื่นจนจบ turn เทคนิคสามารถใช้ได้เรื่อยนะครับ สมมติเรามี soul เหลือๆเนี่ยถูกถูก rest จากเพอร์ทูสรอบที่หนึ่งน้องก็ลุกมาบวกหมื่นนั้นลูกเทคถูกเล็กเอ้ถูก rest จาก skill ของเลวอนก็ soul blast stand อีกก็ได้เป็นตัวบวกสองหมื่นได้หนึ่งแต่ว่าเฟือง soul นะครับอย่างนี้ก็เลยใส่ไว้สี่ใบเพื่อเอามาใช้ skill ล่างด้วยนะครับ บอกว่าเมื่อจบ turn ครับถ้าเรามี rear นอนสี่ตัวมากกว่านะครับจะได้เข้า soul จั่วหนึ่งได้ เป็นตัวที่เอาไว้เติม soul เองนะ แล้วก็ใส่เป็นด้านของนิโคลอสสามใบนิโคลอสบอกว่าช่อง van rear เมื่อลงสนาม top เจ็ดหาอุปกรณ์ขึ้นมือนะครับ จากนั้นบวกสามพันนั่นเองนะ ง่ายเลย แล้วก็ใส่เป็นทางด้านของเจ้า วี เอ็กซ์ สามใบ วี เอ็กซ์ นะครับ skill ว่าช่อง van ครับ ถ้าถูกเอาง่ายถ้าถูกเลยทับเนี่ย blast หนึ่งจุดหนึ่ง call มือหนึ่งใบลง rear จากนั้นครับช่อง rear จบการต่อสู้ที่เจ้านี่ที่เจ้านี่ boost นะครับ สามารถเลือก rear guard สองตัวครับสับตำแหน่งกันได้ ก็เป็นตัวที่เอาไว้ทำรอบตีได้นะก็ทำทำ combo อะไรแปลกๆได้เยอะเลย แล้วก็ใส่เป็นเปิดห้าสามอย่างเบลาริออนนะครับเบลาริออนบอกว่าใน turn คุณครับ ถ้ามี rear นอซีตัวบวกห้าพันแล้วก็เมื่อสนามจากบนมือนะครับบังคับว่าจากบนมือนะครับ top ห้าหาเกียร์สามหนึ่งใบขึ้นมือ ถ้าเราหยิบเกียร์สามขึ้นมือทิ้งมือหนึ่งใบนั่นเองครับเป็นตัวเปิดห้าสามนั่นแหละนะ คราวนี้เกียร์ศูนย์นะครับ ก็ตัวเริ่มหนึ่งตัวนะครับ trigger นะครับ ตอนนี้เล่นเป็นดอห้าคีเจ็ดเป็นนอพีจีสี่ใบ แล้วก็ดอธรรมดาหนึ่งใบ แล้วก็ใส่เป็นฮิวสี่คีเจ็ดเหตุผลที่เล่น trigger เป็นคีเจ็ดนะครับ เพราะว่าต้องการกดดันมากกว่าได้ front มันชัวร์ก็จริง แต่ว่าในมุมหนึ่งผมคิดว่าด้วยที่เป็น deck all in ที่ว่า van van เปิดท้ายคือด้วย skill ที่มันขอ rear rest ห้าตัวเนาะถึงแม้เราจะเล่นเป็นทางด้านของเจ้าเพอร์ทุสมาเล่น rear guard เราแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะไม่ได้ลุกอยู่แล้ว เพราะว่าถ้ามัน rest ก็คือ rest ไปเลย นอกจากเรามีกายเลอัสหรือว่าน้องเกตหนึ่งเออที่มันถูก tag แล้วก็แซงตัวเองได้ แต่ว่าในมุมนึงเราก็ต้องตีทำเราเกาะเพราะงั้นมันจะเป็นตอนที่ว่า van ตีค่อนข้างที่จะเป็น wave สุดท้ายเสมอ เพราะงั้นการใส่ critical มาค่อนข้างที่จะชัวร์กว่า อืมว่าถึงแม้คุณใส่ front ไป front มันเหมาะกับ deck ที่ต้องเอา van เปิดอะเพราะว่าถ้าคุณใน front ถูกจังหวะอะ rear ได้เหมือนแถวหน้าคุณได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ว่าถ้าคุณรู้ว่า deck คุณ van เปิดหลังแน่นอนคุณเอาคีอัดน่าจะง่ายกว่านั่นเองครับมุมมองผมนะ ก็เล่นเป็นคีเจ็ดดอห้านั่นเองนะสำหรับใครที่อยากจะเล่นเป็นคีแปะก็ได้ก็ไม่อะไรถ้าคุณใช้มือคุณเยอะนะเออเดี๋ยวผมคิดว่ามือผมน้อย แล้วก็ gift นะครับผมเลือกใช้เป็นที่สองนะบอกว่าถ้าเมื่อได้รับนะครับถ้าวางไว้ช่อง rear ก็ได้เป็นนักเรียนถามว่าตัวใหม่นะครับแล้วก็ได้จั่วหนึ่งแล้วก็ใน turn ตัวเองนะเจ้าเจ้าที่อยู่บน circle นี้จะบวกห้าพันนั่นเองนะครับ ส่วนวิธีเล่นง่ายๆนะครับ สมมุติว่าถ้าเราต้องการมือเนาะแนะนำว่าตอนช่วงเกรดสองเนี่ยให้ไรเพอร์ทูสจะชัวร์กว่า แล้วเก็บตัวบางตัวไปตีจะง่ายกว่า หรือว่าคุณต้องการแห่คุณก็ให้คุณอยากฟาร์มคุณ call rear ที่เป็นเกรดหนึ่งคงไปเลยก็ได้ครับ ไม่ได้เป็นหาอะไร เพราะว่าอย่างน้อยพอมันลุกพอขึ้น turn ต่อไปมันก็สามารถที่จะ stand ขึ้นมาได้อยู่ดี แล้วก็จดนี่หรือถ้าคิดว่า combo เพอร์ทูสเล่นกับเลวอนยังไงนะครับ ก็ให้เห็นภาพก่อน มันค่อนข้างที่จะ fix board เล่นระดับหนึ่งเลยนะสำหรับตัวผม สมมติมีอะไรอย่างนี้ อืม หมดแปลกๆที่ผมเคยทำได้นะย้ำว่าแปลกๆนะ เออเอาเป็น อย่างนี้ดีกว่า นี่บอร์ดแปลกๆที่ผมเคยทำได้ ตอนนี้จะเป็นทางด้านของเกรดหนึ่งนะครับที่ตีเสร็จก็สามารถที่จะไอ้นั้นได้เนาะก็ วิธีการเล่นนะครับเราใช้เทคของ Pertus ครับ เลสสองจุดหนึ่งก่อนอ่ะด้านหลังเอสกาเลอัสเนี่ยที่จริงมันลุกได้อยู่แล้วล่ะจากสกิลที่อีกฝั่งพลังต่างจากเดิมนะครับแล้วก็ใช้เทคน้องครับลุก นั้นเทคนิคเรวอลครับเลสตัวหนึ่ง อ่ะนี่แล้วก็โซบาลุก เท่ากับว่าน้องคนนี้จะบวกพลังไปสองหมื่น เนาะ ดังนั้นครับมันจะมีตัวนอนหนึ่งตัวอยู่แล้วเพราะงั้นในการตีเราสามารถเอา Excel ตีได้ Excel ตีเพื่อทุสตีออกที่หมื่นเก้าเพราะว่ามี Excel หนึ่งช่องตีขอหมื่นห้าทุกเลทุกตัวแน่นอน คนนี้ตีปุ๊บสองหมื่นแปดคนนี้ตีอ่ะเรียนอนสี่ตัวมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหลานมากกว่าสี่ใบมากกว่าคนนี้อยู่ห้าพันคนนี้อยู่ห้าพันเป็นออกสองหมื่นเจ็ดเจอ เอ่อพวกโปรเทคหรือเซลด้วยกันเองสองเจ็ดขอสามขอสองหมื่นห้าหรือถ้าเจอฟอสขอสองหมื่น นะครับ ฉะนั้นเอาแวนตีเปิด นั้น skill ของ กาลิอัสสองตัวครับจ่ายสอง counter blast stand สองตัว พอนั้นหลังจากที่ van ได้เช็คเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บแล้วใช้เทคของ วี เอส ครับสับตำแหน่ง เลือกได้ครับว่าสับยังไงผมเลือกสับอย่างนี้ได้ เห็นปะ รอบ wave ส่วนใหญ่เลยคิดว่าไม่ต้องเอา front มาหรอกเพราะว่าถ้าเล่นเพลงอย่างเงี้ยหนึ่งเลยได้ตัวตีที่แรงได้รอบ wave ที่ฝั่งคิดว่าเอ้ยอาจจะข้ามไม่ถึงก็ได้ผมคิดว่าเพลงนี้ค่อนข้างสนุกอยู่นะไม่ได้ยากขนาดนั้นเลยแต่ว่าค่อนข้าง fix คือถ้าหากว่าบอร์ดนี้ตัวไหนไม่สำคัญมากก็ ส่วนนี้แหละครับไม่ได้ใช้ก็ได้จะใส่เป็นถ้ามีนิโคลอสมาแทนก็ได้หรือจะบีวีเซลก็ได้ก็ไม่ได้แย่อะไร เพราะว่าอย่างนั้นพอเจ้านี่ตีปุ๊บใช่ไหม อ่ะเจ้านี่ตีปุ๊บ ไอ้นี่นอนอยู่แล้วเนาะไอ้นี่ตีปุ๊บสับตำแหน่งมารอตอนเริ่มเลยก็ได้นะครับแล้วพอจบ turn นี่ตีเสร็จปุ๊บนี่สับตำแหน่งกันก็ได้ก็ไม่ได้ผิดเลยเพราะสุดท้ายไอ้เจ้าสองนี้ก็ stand อยู่แล้วนั่นเองนะ ก็ จะเป็นเพลงประมาณนี้แล้วก็อันนี้ตี ไอ้นี่ตี นะครับหรือว่าถ้ามีเซลล์เพิ่มช่องหนึ่งตัวที่ควรทำ wave จริงๆอย่างหน้าออกกก็ใส่มาตีในช่วง wave อย่างนี้ก็ได้นะแต่ผมคิดว่า wave นี้เป็น wave ช็อตทีเผลอเพราะว่า deck ของมันอ่ะค่อนข้างที่ concept จริงคือต้องการ rest rear เพื่อให้ดึงประสิทธิภาพของ van ได้เยอะสุดเนาะเพราะงั้นเจ้าทางด้านของการลากการเพื่อของมันตัวที่ทิ้งมือ stand ตัวเองเนี่ยค่อนข้างสำคัญ นะครับผมเลยเลือกที่จะใช้วิวซอลมา ช่วยในการปั่น combo ให้แปลกขึ้นเนาะเพราะว่ายิ่ง combo หลากหลายมากขึ้น deck ก็จะยิ่งเล่นได้ง่ายขึ้นนะแต่ว่าอย่างที่ผมเคยบอกไปในช่วงหลายเดือนก่อนหรือว่าหลายปีก่อนนะที่ว่ายิ่ง combo คุณหลากหลายมากแค่ไหนครับประสิทธิภาพของคุณก็จะยิ่งน้อยลง เพราะว่าถ้า combo มากเกินไปเนี่ยยังไง deck ซะ ในเรื่องของคุณก็ไม่ไม่สามารถที่ดึงประสิทธิภาพได้ออกมาเยอะแน่นอนนะเพราะว่าด้วยที่ว่าพอลูกเล่นหลากหลายมากเกินไป deck เรา มีให้เล่นหลากหลายเกินไป เราต้องมานั่งคิดอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วบางครั้ง deck มันเกิดจุดบอดจุด bug ได้อะไรอย่างงี้เนาะเพราะงั้นการจัด deck ที่มีธาตุชัวร์การจัด deck ที่เรียกว่าเรียบง่ายค่อนข้างจะมี power อะไรที่ง่ายกว่าถึงแม้ความหลากหลายของ deck จะเป็นสิ่งสำคัญแต่อย่างน้อยถ้าความหลากหลายมันมากเกินไปลูก play กันเล่นมันเยอะหลากหลายจนเราคิดไม่ทันจนเกิดจุด bug อะไร deck อะไรอย่างเงี้ยมันก็เรียกว่าค่อนข้างมีผลเสียตัวเองเหมือนกันนะครับก็นี่เป็น deck profile ที่กลับมาทำในรอบ หลายเดือนนะถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์กับช่องแล้วก็คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับแล้วก็จะเริ่มกลับมาทำ deck WAN เยอะขึ้นแล้วนะส่วนไอดอลนะครับเพิ่งลงไปก็อย่ารอคลิปต่อไปเลยนะจะเจาะลึกให้ได้เยอะกว่านี้เนี่ยขึ้นนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าผมไปแล้วครับเจอกันครับบ๊ายบาย